สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง BKB Channel ห่างหายกันมาหลายเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ football thai league ปิดลีกมานะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมประมาณ สาม เดือนได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแสดงความดีใจกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฤดูกาลครั้งที่แล้วนะครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ thai league ไปครองได้สำเร็จ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชม football thai league นัดแรกของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอ้ยไม่ใช่
A few moments later.
วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชม football thai league นัดแรกของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับวันนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดบุกไปเยือนโปลิศเทโรณสนามบุญยจินดาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับมีนักเตะใหม่อย่างเจ chanathip songkrasin ซึ่งย้ายมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่อันเวสจากชลบุรี เรนาโตเคลิตจากชลบุรี อีกอร์เตเกอเยฟหัวหอกทีมชาติอุซเบกิสถานและนักเตะกลับมาจากการยืมตัวอย่างวิกเตอร์คาเดโชชัดชัยบุตรพรมและก็เจลบตำเภาดีภายใต้การคุมทีมของโค้ชธงนะครับส่วนโปลิศเทโรนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ้นเติมตัวอย่างคาริคารีนักเตะทีมชาติกาหน้าและแบ็กซ้ายจอมเก๋าอย่างเออร์เนโตจากสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ย้ายตัวไปซบกับโปลิศเทโร อ่านะครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปสนามบุญยจินดานะครับเป็น สนามของสโมสรโปลิศเทโรนะครับตอนนี้จะใช้น่าจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเกิดรถไม่ติดนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเป็นนัดแรกของเจ chanathip songkrasin นะครับที่ไม่ได้ค้าแข้งใน thai league มานานถึงหกปีเลยนะครับตั้งแต่ย้ายไปญี่ปุ่นตั้งแต่ไปซัปโปโรนะครับแล้วก็คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับแล้วก็มาจบที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดวันนี้ผมว่าจะเป็นเกมที่น่าจะสนุกพอสมควรเลยครับและเป็นนัดแรกนะครับ บี จี จะต้องเก็บชัยนอกบ้านให้ได้เพื่อเก็บสะสมแต้มเป็นจ่าฝูงนะครับปกติคู่นี้จะต้องแข่งวันที่สิบสองสิงหานะครับเพราะว่าทางสโมสรโปลิศเทโรนะครับทำหนังสือเพื่อจะเลื่อนแข่งมาวันที่สิบเอ็ดนะครับเป็นวันศุกร์แทนนะครับเลื่อนวันมาหนึ่งวันแล้วก็เร็วขึ้นจากปกติแข่งสองทุ่มนี่ต้องแข่งทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็น บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะคว้าชัยนอกบ้านได้หรือว่าจะเป็นโปลิศเทโรที่จะคว้าชัยในบ้านได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่สนามบุญญจินดากันเลยนะครับ
อ่ามาดูระบบโค้ชธงครับ แล้วก็นักเตะสองสามคนที่เข้ามาใหม่ ว่าถ้าได้ลงแล้วโอเคป่ะครับ แล้วฟอร์มจะดีหรือเปล่าครับผมสามแต้มครับ
สามแต้มแน่นอน
สามแต้มแน่นอนสามแต้มครับสามแต้มสามแต้มสามแต้ม
สามแต้มสามแต้ม อ่ะแล้วครับตอนนี้ผมได้ตั๋วของฝั่งทีมเยือนแล้วนะครับ ราคา สองร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปชมเกมการแข่งขันนั้นนี้นะครับผมระหว่างโปลิศเทโรเจอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
เอาแขนนะครับ
ครับ ได้ครับผม ได้ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับเอาละครับตอนนี้เกมกำลังเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในสนามนะครับผม เอาละครับตอนนี้หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับ เป็น บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำโปลิศเทโรหนึ่งประตูต่อศูนย์
ตัวใหม่ลงมาได้ตื่นแล้วโอ้โหเกือบแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะเลยเฮ้ยร้องเพลงแล้วกลับบ้านเลย อ้ออ้อ อ้อ